สาธุ อะปารันทัง ธรรมตุโนพันเต ให้นายเทขยาวด้วย มีไหมเหลืออีก4 โหลเร็วๆ มาเร็ว ทุกรูปด้วยความเคารพ นะครับ พี่น้องแลเห็นนะครับว่า
พึ่งนะครับ
ครับ สัมพุทธะมาแล้วท่าน มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ลุกแล้ว โอเคไปเลยโชคดี นะครับค่อยๆทยอยนะครับ เรียกได้ไหมครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับสวยงามด้วยนั่งภาพข้างๆมาเทียบเลยนะครับทำบอลปูหาที่จอดให้ด้วย นะครับ ก้มหัว แล้วก็ กราบหลวงพ่อนะครับก็พอ นะครับเพราะว่า มาริสา 7 1 5 10 6